สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบแข่งขัน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ พี่วุฒิเพื่อนนำเอา ความรู้ความเข้าใจในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสอบในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน มาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟัง ซึ่งท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ย เอาตามประกาศ ที่ประกาศ รับสมัคร เราจะเห็นครับว่า ในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ย ในในแต่ละกลุ่มภาคไม่เหมือนกันนะที่โชว์อยู่ใน ในหน้าจอตรงนี้ที่บอกว่ามีอยู่สองอัตราเนี่ยก็คือ หยิบยกเอาในส่วนที่เป็นคุณวุฒิทางด้านการศึกษา แล้วก็เอา คุณสมบัติเฉพาะสอบตำแหน่งมาบอกท่านแต่ว่าในส่วนของการจัดสอบเนี่ยในแต่ละกลุ่มภาคเขาก็มีอัตราว่างที่จะบรรจุในแต่ละกลุ่มภาคเนี่ย ต่างกันจำนวนต่างกันแต่ให้ท่านรู้ว่าท่านที่มีวุฒิการศึกษาทางด้าน สังคมศาสตร์ วิจัยทางด้านสังคมศาสตร์ การวางแผนในเรื่องของรัฐศาสตร์ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ในเรื่องของการบริหารในเรื่องของสถิติในเรื่องของสังคมวิทยา ในเรื่องของคณิตศาสตร์แล้วก็สถิติสังคมศาสตร์แล้วก็พฤติกรรมศาสตร์ ประชากรศาสตร์ นี่คือ วุฒิการศึกษาที่ สามารถที่จะสมัครสอบในรอบนี้ในตำแหน่งนักวิชาการเอ้ยในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนครับเอามันมีหลายตำแหน่งมาก อัตราเงินเดือนครับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะครับ นี่คือ นักวิเคราะห์นโยบายและแผน ไม่ต้องผ่านภาคกก็สามารถที่จะสมัครสอบได้นะครับ แล้วก็ในการสอบในรอบนี้เนี่ยในภาคกเนี่ยก็จะเป็นไปตามคลิปที่พี่วุฒิและเพื่อนอธิบายก่อนหน้านี้ ก็จะมีภาคกภาคความรู้ความสามารถทั่วไปก็มีทั้งเรื่องของ การศึกษาวิเคราะห์ แล้วก็การสรุปเหตุผล มีในเรื่องของ ความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการก็มีกฎหมายอยู่ สิบสาม เรื่อง นะครับแล้วก็มีภาษาไทยแล้วก็มีภาษาอังกฤษ จากนั้นครับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ยก็จะเป็นการสอบในภาคความรู้ เฉพาะตำแหน่ง ในภาคความรู้เฉพาะตำแหน่งของนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ยเริ่มต้นจากหนึ่งก็คือ พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่สองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในเรื่องที่สองครับจะเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ในเรื่องที่สามจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้ในการจัดทำแผนพัฒนา ในระดับพื้นที่ ก็ว่ากันไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนการประสานแผนพัฒนาพื้นที่ ในระดับอำเภอในระดับตำบลพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ความรู้เกี่ยวกับวิธีงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คือเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเรื่องเกี่ยวกับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเรื่องเกี่ยวกับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเฮ้ยอันนี้เปิดกว้างเลยนะ ไม่ได้บอกว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่เท่าไหร่ แต่บอกเพียงแค่ว่าเป็นเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พี่วุฒิมองว่าเป็นเรื่องที่เปิดกว้างนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ใน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่สิบสามนะ ฉบับที่สิบสามของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยจะมีอยู่ สี่มิติสิบสามหมุดหมายอ่าเดี๋ยวก็ไปว่ากันในรายละเอียดนะ ก็มีความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างยุทธศาสตร์ นโยบาย ของรัฐบาลของกระทรวงของกรม แล้วก็สถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองในเรื่องของสังคม ก็มีความรู้เกี่ยวกับในการจัดทำกระบวนการในการพัฒนาคุณภาพ ในการบริหารจัดการภาครัฐ หรือว่า พี เอ็ม คิว เอ แล้วก็หัวข้อที่เก้าครับความรู้ที่เกี่ยวกับลักษณะงานที่ปฏิบัติ ในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน ทุกหน่วย ทุกกลุ่มภาค ในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนจะสอบเหมือนกัน ตามเก้าหัวข้อนี้ ถ้าเทียบเคียงกับ ภาคความรู้ความสามารถทั่วไปหรือว่าภาคกกฎหมายก็ไปสิบสามเรื่องละ มาเจอกฎหมายอีกแปดเรื่อง เป็นยี่สิบเอ็ดเรื่องนะครับ และยังไม่พอครับ สิ่งที่เป็น ความหมายอย่างกว้างเนี่ยก็คือลักษณะงานที่ปฏิบัติ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนมีลักษณะงานที่ปฏิบัติ ตามประกาศรับสมัครนะครับจะบอกเอาไว้แบบนี้ครับว่า นักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ยนะครับ หน้าที่และความรับผิดชอบหลักก็จะปฏิบัติงานในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติงานในระดับต้น ที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถทางวิชาการในการทำงาน ปฏิบัติงานด้านวิเคราะห์นโยบายและแผน ด้านวิจัยจราจรตามนี้เลยนะ ภายใต้การกำกับการแนะนำการตรวจสอบ การปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย อันนี้ก็เป็นเป็นไปตามมาตรฐานทั่วไปอยู่แล้ว เวลาออกคำสั่งในการมอบหมายงานเนี่ยเขาก็จะมีว่างานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนะครับ ประการต่อมาครับ โดยมีลักษณะงานที่ปฏิบัตินะครับ ของนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ยหนึ่งด้านของการปฏิบัติการ ก็จะรวบรวมวิเคราะห์ แล้วก็ประมวลผลนโยบายของรัฐบาล ของกระทรวงของกรม แล้วก็สถานการณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจการเมือง และก็สังคม เพื่อนำมาสรุปเสนอประกอบการกำหนดนโยบาย และก็เป้าหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือนโยบายหรือแผนงานหรือว่าโครงการทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองการบริหาร นี่คือด้านการปฏิบัติประการที่หนึ่งประการที่สองครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลศึกษาวิเคราะห์เบื้องต้นที่เกี่ยวกับภารกิจหลักและก็แผนกอะไรก็แก้ไขครับและแผนกลยุทธ์ของท้องถิ่น หรือทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม การเมือง เพื่อวางแผนกำหนดแผนการปฏิบัติงาน หรือโครงการที่สามารถบรรลุภารกิจที่กำหนดเอาไว้ได้ ประการที่สามครับ วิเคราะห์นโยบายของท้องถิ่น หรือนโยบายหรือแผนงาน แล้วก็โครงการในเรื่องของเศรษฐกิจสังคม การเมือง การบริหาร การเสนอความคิดเห็น เพื่อช่วยจัดทำแผนยุทธศาสตร์ แผนพัฒนา สาม ปี แผนปฏิบัติการ แผนงานโครงการหรือว่ากิจกรรมที่ได้ตามให้กิจกรรมได้ตามตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ ประการที่สี่ครับ รวบรวมสำรวจแล้วก็ประมวลผลข้อมูลดำเนินงานแล้วก็ประเด็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมือง เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการจัดทำแผนงาน หรือว่ากำหนดยุทธศาสตร์ ประการที่ห้าครับ ศึกษาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างยุทธศาสตร์ นโยบายของรัฐ แล้วก็ส่วนต่างๆ เพื่อประกอบการเสนอแนะแนวทางในการประสานผลักดัน ยุทธศาสตร์และก็นโยบายตลอดจนการติดตามประเมินผล ให้สอดคล้องไปในทางเดียวกัน ประการที่หก ในด้านของการปฏิบัตินะครับ ประสานและก็รวบรวมข้อมูลที่จำเป็นเพื่อประกอบการจัดทำกระบวนการของการพัฒนา คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ หรือว่า พี เอ็ม คิว เอ แล้วก็เครื่องมือวิเคราะห์ระดับความสำเร็จของการดำเนินงาน จากการใช้จ่ายงบประมาณ ประการที่เจ็ดครับ ประสานและก็รวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งในและก็นอก ท้องถิ่น เพื่อจะทำแผน ยุทธศาสตร์ และก็ตัวชี้วัดของท้องถิ่น ประการที่แปดครับ ศึกษา สำรวจรวบรวมสถิติข้อมูล ตรวจสอบวิเคราะห์วิจัย แล้วก็จัดทำเอกสารรายงานต่างๆ ในด้านของการจราจร ในด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง สัมพันธ์กับการจราจร เพื่อนำมาประกอบใน การวางแผน และก็เป็นการแก้ไขและปรับปรุงการจราจร นักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะ ประการที่เก้าครับ ช่วยดำเนินการสำรวจคำนวณโครงสร้าง และก็ประมาณการราคาก่อสร้างซ่อมแซมหรือย้าย สิ่งอำนวยความสะดวกในการในระบบขนส่งสาธารณะทางบก รวมทั้ง ประมาณการผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการก่อสร้างนั้น เพื่อให้สอดคล้องกับงบประมาณที่ได้รับ จัดหาแนวทางบรรเทาปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ช่วยตรวจสอบสัญญาณผู้รับเหมาเอกชนในการก่อสร้างซ่อมแซมปรับปรุงรื้อถอนสิ่งก่อสร้าง ด้านการจราจรทางบกทางน้ำเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้อย่างโปร่งใสและก็เป็นธรรม ช่วยพัฒนาระบบจราจร ร่วมศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางจราจร เพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลในการจัดระเบียบการจราจร ประสานรวบรวมประมวลผลข้อมูลทั้งผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมา จากสภาวะภายนอกนโยบายของท้องถิ่น และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัด ทำแผนยุทธศาสตร์ และก็แผนพัฒนาสามปี แผนปฏิบัติการประจำปีของท้องถิ่นที่เหมาะสม แล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดต่อพื้นที่ ในด้านของการ วางแผนครับ หนึ่งก็คือวางแผนในการทำงานที่รับผิดชอบ เริ่มดำเนินงานวางแผนในการทำงานของหน่วยงานหรือโครงการ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายและก็ผลสัมฤทธิ์ที่กำหนด สอง วางแผนและก็รวบรวม วางแผน ร่วมดำเนินงานในคณะกรรมการในระดับชุมชน องค์กร และก็กลุ่มจังหวัดในโครง การของหน่วยงานเพื่อให้ดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ สาม วางแผนในการดำเนินงานจัดทำร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สาม ด้านการประสานงาน ประสานทำงานร่วมกันทั้งภายในและภายนอกทีมงานหรือหน่วยงาน เพื่อให้เกิดความร่วมมือและก็เกิดผลสัมฤทธิ์ที่กำหนดเอาไว้ สอง ชี้แจงให้รายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลข้อเท็จจริงแก่บุคคลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความเข้าใจและก็ร่วมมือในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย ประการที่สี่ครับในด้านของการบริการ หนึ่งก็คือรวบรวมข้อมูลเพื่อเผยแพร่ถ่ายทอดความรู้ที่เกี่ยวกับการจัดทำแผนงานโครงการ สอง ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำตอบปัญหา ชี้แจงเรื่องราวต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องกับนโยบาย แล้วก็แผนงานหรืองานจราจร เพื่อแก้ไขในการปฏิบัติงาน สาม จัดเก็บข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานการค้นคว้าวิจัยด้านการจราจร เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการค้นคว้าการวิจัยให้บริการข้อมูลประชาชน หน่วยงานและส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง นี่คือลักษณะงานในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนครับ น้องๆที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบในรอบนี้ สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดตัวอย่างแนวข้อสอบ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ มีข้อมูลมีสาระดีๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตรวจสอบ มีความรู้ในระเบียบในข้อกฎหมาย พี่วุฒิและเพื่อนก็จะนำมาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังในช่องนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อเรื่องนี้เผยแพร่สาธารณะนะครับ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ